สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้งานโปรแกรม Scratch นะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ การฝึกใช้โปรแกรม Scratch นะครับ เป็นการฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับ นักเรียนไม่ต้องดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องนะครับ สามารถเข้าที่เบราว์เซอร์พิมพ์เข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Scratch ได้เลยนะครับ Scratch มาหน้าแรกนะครับ นักเรียนเข้าที่ลิงก์นี้เลยนะครับ Scratch นะครับ จะมี .edu นะครับ education หมายความว่าสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับนะครับ คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ ง่ายๆก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้เขาทำให้เป็นโปรแกรมเพื่อการศึกษาของนักเรียนนะครับ อันก็จะมี เมนูเกี่ยวกับ Scratch สำหรับผู้ปกครองสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ เขาจะทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ คราวที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตอนสองตอนที่แล้วนั้น ให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเมนูเรื่องเครื่องมือต่างๆ เบื้องต้นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องในการเขียนโปรแกรมควบคุมตัวละครควบคุมอุปกรณ์นะครับ ต่างๆให้ทำงานนะครับ เป็นพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมนะครับ นักเรียนเข้ามานักเรียนก็ไปที่สร้างเลยนะครับ คลิกที่สร้างเลยนะครับ ก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Scratch Scratch ออนไลน์ได้เลยนะครับ สร้างโครงการนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ คราวที่แล้วได้อธิบายหน้าตาไปแล้ว ได้อธิบายเมนูไปแล้วนะครับ การเพิ่ม sprite เพิ่มตัวละครมาหลายๆตัวนะครับทำยังไงนะครับ การเพิ่มฉากหลังนะครับ แล้วก็มีพวก Help พวกสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆ มากมายนะครับ มีตัวอย่างนะครับ สามารถไปเรียนรู้ได้ อันนี้ครูปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีด้านโค้ดด้าน costume นะครับ มีแทรกเสียง อันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ภาษาใครที่เป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยสามารถเลือกภาษาต่างๆได้นะครับ นะครับ มีทุกภาษานะครับ ใครถนัดภาษาไทยก็ใช้ไทย ภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ครูก็จะสลับใช้ภาษาอังกฤษบ้าง ใช้ภาษาไทยบ้างนะครับ ก็ที่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่าอยากให้ลูกๆได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยในการ บูรณาการวิชาภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ แต่บางครั้งครูก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็ ชอบใช้ภาษาไทยกันนะครับ เพราะนั้นก็อ่ะโอเคเห็นใจนะครับ เอามานะครับ เลือกภาษาตรงนี้แฟ้มนะครับ ก็สามารถสร้างแฟ้มใหม่นะครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับ บันทึกลงคอมพิวเตอร์ก็คือเวลาเราทำงานเสร็จแล้วก็บันทึกไว้นะครับ หรือไม่เสร็จก็แล้วแต่บันทึกไว้ พอเรา มาอีกครั้งเราก็สามารถที่จะนะครับอัปโหลดขึ้นมาได้นะครับนะอันนี้บทเรียนก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะครับ เราเปิดมาหน้าต่างใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวละครอยู่หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวแมวขึ้นมาหนึ่งตัว ถ้าเราจะเพิ่มตัวละครก็มาที่เพิ่มนะครับ สามารถเพิ่มตัวละครได้นะครับสมมติครูเพิ่มตัวนี้ อันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวละครเพิ่มมา ถ้าเราจะลบก็ลบได้นะครับ ฉากหลังเป็นสีขาวเราสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้นะครับ มีเป็นหมวดหมู่แบบนี้ เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ สามารถเลือกฉากหลังได้นะครับอ่ะ โอเคครูเอาทะเลหน่อยๆนะครับ อ่าทะเลเย็นๆแบบนี้นะครับหรือฉากหลังเราสามารถที่จะมาที่ คอสตูมนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มข้อความเพิ่มอะไรได้ ได้อธิบายไปแล้วในตอนแรกนะครับ ตอนที่หนึ่งอันนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ตอนนี้จะมาเน้นในการเขียนโปรแกรมควบคุมตัวละครตัวแมวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ sprite ตัวแรกนะครับ sprite ตัวแรกนะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้กำหนดขนาดได้นะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับ ได้อธิบายไปแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมควบคุมตัวละครกันนะครับ ตอนนี้เรามีแมวอยู่หนึ่งตัวนะครับ ในหมวดของโค้ดนะครับ โค้ด coding นะครับ coding ก็คือภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้เขียนโปรแกรมนะครับ coding ก็จะมีหมวดหมู่ว่าเคลื่อนไหว รูปลักษณ์ เสียง เหตุการณ์ นะครับ เคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีเมนูย่อยว่าเคลื่อนที่ สิบเก้า หันหลัง หันหน้า หันซ้าย หันขวา มีเมนูย่อยอีกมากมาย ให้เราใช้นะครับ รูปลักษณ์นะครับ รูปลักษณ์ก็คือให้มันพูดให้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาดอย่างนี้นะครับ เหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อคลิกนะเมื่อเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ก็สามารถได้นะครับอ่ะมาดูง่ายๆก่อนก็คือเคลื่อนไหวนะครับ เราจะเอา เคลื่อนไหวตัวไหนเราสามารถลากลงมาไว้ตรงนี้เลย เคลื่อนที่ สิบเก้า นะครับ นักเรียนลองคลิกดูนะครับนะครับ คลิกคลิกก็จะเคลื่อนที่ สิบเก้า อย่างนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขได้นะครับอ่าเคลื่อนที่ ยี่สิบเก้า พิมพ์ตัวเลขแล้วกด enter นะครับ ก็สามารถ แบบนี้ได้นะครับนะ อ่ะถ้าจะลบก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete ก็จะลบทิ้งไปนะครับ ตัวละครเราสามารถ จับลากมาเริ่มต้นได้นะครับอ้าวมาที่หัน สิบห้า องศาลองดูนะครับก็จะหันแบบนี้นะครับอ่าโอเคครูลบไปนะครับ หันซ้ายหันขวาหันทิศทางนะครับ นักเรียนสามารถกำหนดได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ะทีนี้ ครูมาที่เคลื่อน สิบเก้า นะครับ เคลื่อน สิบเก้า แบบนี้อ่ะครูเริ่มต้นใหม่นะครับ สิบเก้า นะครับ หายไปไหนล่ะ นะครับ หายไปไหนเอ่ยหายไปไหนเอ่ยหายไปไหนเอ่ย นะครับ ทิศทางเก้าสิบ นะครับ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม ตำแหน่งเดิม ศูนย์ ศูนย์นะครับ กลับมาที่เดิมแล้วนะครับ อันนี้ตำแหน่ง x y เราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้าครูบอกใส่ศูนย์ ศูนย์เมื่อกี้ก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ อ่าตัวนี้เคลื่อนที่สิบเก้าอันนี้มันเมื่อคลิกนะครับครูลบทิ้ง ทีนี้มาดูที่เหตุการณ์วันนี้นะครับเหตุการณ์เมื่อคลิกก็หมายความว่าเมื่อคลิกธงเขียว โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับเมื่อคลิกปุ่มหยุดก็สามารถหยุดนะครับครูบอกว่าเมื่อคลิกธงเขียวนะครับเมื่อคลิกธงเขียวให้เริ่มทำงานให้เริ่มทำอะไรครูบอกว่าให้เริ่ม ทำซ้ำสิบ นะครับทำอะไรซ้ำล่ะก็คือให้เดินไปสิบเก้าไม่ต้องคลิกซ้ำๆเมื่อกี้นะครับอ่าครูคลิกปั๊บนะครับก็จะทำซ้ำแบบนั้นนะครับทำซ้ำแล้วก็หายชนหายไปเลยนะครับ อ่ะ ครูลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งใหม่มาเริ่ม เมื่อกี้ทำซ้ำก็ยังต้องคลิกอยู่ครูให้ทำซ้ำตลอดอ่าทำซ้ำตลอดคลิกทำซ้ำตลอดมา ปั๊บ ทำอะไรล่ะซ้ำตลอด เคลื่อนที่สิบเก้านะครับสิบเก้าซ้ำตลอด เป็นไงครับลองคลิกดูนะครับอ่ะครูลากมาก่อน stop ก่อนนะครับ ลากมาอ่ะเมื่อคลิกทำซ้ำสิบเก้าชนแล้วหายไปเลยนะครับชนแล้วหายไปเลยเอาทีนี้เราแก้ปัญหาชนแล้วไม่ให้มันหายไปเลยทำยังไงนะครับ ก็เรามาบอกว่า นะครับเรามาบอกว่ามาบอกว่ามาบอกว่าเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว ถ้าชนแล้วให้สะท้อนกลับตรงนี้นะครับที่หมวดเคลื่อนไหวชนแล้วให้สะท้อนกลับ อ่าชนแล้วให้สะท้อนกลับเอาเราคลิก ชนปั๊บสะท้อนกลับนะครับชนปั๊บสะท้อนกลับ แต่การสะท้อนกลับมันเป็นยังไงครับสะท้อนกลับมันกลับหัวใช่ไหมครับการสะท้อนกลับนั้นมีสามารถกำหนดได้หลายรูปแบบนะเอาครู stop ก่อนนะครับรูปแบบในการหมุนนะครับ ตั้งค่ารูปแบบในการหมุนนะครับก็จะมีคลิกเลือกว่าหมุนจากซ้ายไปขวาห้ามหมุนรอบด้านอ่ะเอาจากซ้ายไปขวาก่อนเป็นไงลองดูนะครับจากซ้ายไปขวาก็คือสลับซ้ายมาขวานะครับพอชนขอบสลับซ้ายมาขวาอ่ะเปลี่ยน มาที่ห้ามหมุนห้ามหมุนเป็นไงเอ่ย หรือก็คือไม่ต้องหมุนนะครับชนเสร็จก็ถอยหลังกลับมานะครับอ่า stop อีกตัวเลือกหนึ่งที่ก็คือรอบด้านรอบด้านเป็นยังไงอ่าลองดูนะครับรอบด้านก็จะกลับหัวแบบแบบเหมือน แรกนะครับโอเค stop นะครับ ทีนี้ระหว่างที่ เคลื่อนที่ไปสิบเก้าชนให้สะท้อนกลับในรูปแบบ ซ้ายไปขวานะครับ และหลังจากนั้นก็ให้นะครับให้พูดไปด้วยให้พูดไปด้วยให้สวัสดีไปด้วยนะครับ พูดคำว่าสวัสดีไปด้วยอ่าเราบอกว่าพูดสวัสดีไปด้วยนะ อ่าสวัสดีอันนี้สวัสดีเราพิมพ์ได้นักเรียน ทุกคนอ่านักเรียนทุกคนอ่าลองดูนะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนไปด้วยนะครับ โอเคทีนี้ เวลามันวิ่งมันเป็นเวลาไอ้มาตรฐานใช่ไหมครับวิ่งชนเราสามารถควบคุม เวลาวิ่งได้นะครับมาที่เหตุการณ์แล้วมาที่รอนะครับ รอหนึ่งวินะครับเอาคลิกดูนะครับ นะครับรอหนึ่งวิ รอหนึ่งวิวนมันจะวนซ้ำเมื่อคลิกวนซ้ำเคลื่อนที่สิบเก้า ชนขอบให้สะท้อนกลับโดยสะท้อนกลับแบบซ้ายไปขวาแล้วพูดคำว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนไปด้วยนะครับแล้วระหว่างที่จะไปวนซ้ำใหม่ให้รอหนึ่งวินาทีนะครับมันก็จะรอแบบนี้ก็จะช้าตัวเลขยิ่งเยอะก็จะช้า ถ้าเราต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็ ใส่ตัวเลขให้มันน้อยลงครูใส่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า อ่ะ enter ลองดูสิครับเมื่อคลิกนะครับก็จะเริ่มเร็วขึ้น นะครับต้องการให้เร็วกว่านี้ได้ไหมก็ใส่ตัวเลขที่น้อยลงไปกว่านั้น ศูนย์จุด ศูนย์ห้า อ่าน้อยลงไปกว่านั้นอีกนะครับเป็นไงครับ นะครับก็จะเร็วขึ้นนะครับเราสามารถใส่ตัวเลข ได้นะครับ เป็นไงครับง่ายๆนะครับง่ายๆไม่ยากเลยในการเขียนโปรแกรมควบคุม ตัวละครให้ทำงานตามที่เราต้องการนักเรียนสามารถที่จะไปเอา coding ต่างๆพวกนี้มาใส่แล้วก็ลองทดลองลองดูนะครับทดลองตามตัวอย่างครูก็ได้นะครับในการเขียนควบคุม นะครับ ง่ายๆวันนี้นะครับการเขียนโปรแกรม Scratch ควบคุม นะครับควบคุมตัวละครนะครับ นะไม่ยากหลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะบันทึกลงคอมพิวเตอร์ได้นะครับก็จะบันทึกด้านล่างนี้นะครับโครงงาน Scratch แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเปิดขึ้นมาทำงานได้ นะครับไม่ยากนะครับง่ายๆ นะครับนักเรียนสามารถไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับวันนี้นักเรียน นะครับก็ไปฝึกซ้อมนะครับขออนุญาตแนะนำนักเรียนโปรแกรม Scratch นะครับในการเขียนควบคุมหุ่นยนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ